สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องกานต์ชัย ลำเพลิน Official นะครับผม วันนี้มีตลาดนัดนะครับ ตรงที่บ้านพักหลังใหม่นะครับผม เดี๋ยวสิบห้าผ้าอัปเดตครับพี่น้อง โอ้ สุดยอดมากเลยครับ โอ้ ประตูใหม่จ้า เปลี่ยนประตูใหม่จ้า สวัสดีครับ สวัสดีครับผม โอ้ เปลี่ยนประตูใหม่บ่ สุดยอดเลย พาพี่น้องมาเบิงครับ โอ้ อันนี้ก็จะปูกระเบื้องเปลี่ยนประตูใหม่นะครับผม อัปเดตบ้านหลังใหม่นะครับ สวัสดี
สวัสดีครับ
ฮ่าเออมีมือนี่มีหมูเนาะ
แอนครับ
สุดยอด สุดยอด โอ้ ปูเขาละก็งามได้ล่ะ
งามครับ
โอ้ มานอนนี่บ่ข่อย
เงียบดีนะครับเย็นดีว่า
เนาะ มาคุ้มเล็กหน่อยอยู่นี่เนาะ ครับ เป็นประตูใหม่ก็มีครับพี่น้อง โอ้ โอ้ แจ้งดีเด้อปาดเนี่ยล่มโตนลงมาบาดโอ้ สุดยอดเลย ลมดีคักห้องน้ำแหมสุดยอดเลย ลมดีคักเด้ออยู่นี่ เปลี่ยนประตูใหม่นะครับ กระเบื้องลายสวยมากเลยอ้าวสร้างเข้าไปครับ บอสเรา บอสเรากับซอสร้างอย่างเดียว สร้างงานสร้างเงินสร้างอาชีพ ให้คนได้อยู่ได้กินแล้วมีบุญด้วยเนาะ
แอนครับ
เอาอีหลีเด้ คนหลายร้อยมาอยู่นำเรา มีแต่คนสร้างงานสร้างเงินสร้างอาชีพ
บุญบารมีเราหลายครับ
แม่นบารมีเราหลาย <coughs> บุญบารมีเยอะ สุดยอดครับ อู้อากาศดีมากเลย บ่กี่มื้อกันแล้วพี่น้อง กระเบื้องมันแผ่นใหญ่ สุดยอดมากเลยนะครับ อันนี้สิใส่กรงบ่ ใส่จั่งใดนี่
เอ๊ะ
อันนี้ใส่จั่งใดนี่
ตัวนี้ทุบออก
อ๋อ
ก็อิฐใส่
อ๋อ
เจ็ดหน้าต่างมึง
อ๋อ
มึงออกมาทางนี้
อืมๆเฮ็ดเฮ็ดประตูออกมาทางนี้อีกบ่โอ้
ครับ
สุดยอดเลย คักคักคัก
ตัวนี้โลเอาออก
อืม <coughs> เฉพาะอันนี้มันบ่ออก
ครับเฉพาะตัวนี้ออก
อืม
ที่ประตูนี้
ครับ
ก็
แจ๋ว
ไปพุ่น
สุดยอดเลยครับพี่น้องครับ แต่ว่าร่มดีคักอยู่นี่ มาอัปเดตให้พี่น้องดูนะครับนี่ สุดยอดมากเลยนี่อุ้ยเย็นมากแต่มองเนี่ยละเย็นเย็นนี่ อ้าพี่น้องป้องปายสุขูสุคนหิวเข่าวแล้ว อัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็คือทุ่มสองทุ่มนี่ก็คืออ่า กลับละไปหานอนพักผ่อนละการใช้ ผู้เฒ่าเนาะ เฮ็ดงานแต่เช้า ฮอดค่ำแล้วก็พักผ่อนตัวผู้เฒ่า พี่น้องอย่าถิ่มอย่าปะเด้อให้เป็นกำลังใจให้กัน ครับ มีอ่านหน่อไม้บ่ล่ะอยู่นี่โอ้สูงเติบนะพออยู่นี่เนาะ ฮาสูงเติบเด้อพี่น้อง ป๊าดสูงเด้อ พู้น ถมอิฐขึ้นมาสูงสูงพี่น้อง เพิ่นถมสูงสูงหน่อยนี่เนาะ สูงเติบเด้
สูง
อื้อ
ก็ คัน เจ้าเก้าเขาคัน คันยึด คันที่คำช่วยบ้างสิยึดยึดมาประมาณ
เนาะ
เม็ดหนึ่งเฮ็ดข้านสองข้านถมดินเหยียบ
<coughs>
เฮ็ดจังไดก็บ่พังลง
เนาะ สุดยอดเลย สุดยอดสุดยอดครับอัปเดตบ้าน
เสาเสาเลย
สุดยอดสุดยอด เดี๋ยวบายบายสิเข้ามาเบิ่งอีกบายๆนะครับ เดี๋ยวขึ้นมาเปิดพัดลม
มันหมายถึงเขาเปิดลมมันเสียดีแล้วก็เลยมันแหงไว้
อ๋อ อืม พูดนะ ยอดเลย
ว่าลูกพญายมันใช้ไม่นะบางอย่างผมก็เปิด
บ่อืม
ครับ ใช้ไม่นี่ของมาเดี๋ยวของเราเดี๋ยวเราเปิด
แจ๋วมากเลยครับ เปิดพัดลมนอนเย็นปานหยังแล้วอยู่นี่
โอ้ยเย็นครับเย็นใจ เพราะอากาศมันโล่งดีไหม
แม่น ชิล
เฮ็ดเบิดจะสิไปกินเขาวเนาะ
ฮะ
ว่าสิเฮ็ดปูนเบิดไปจะสิไปกินเขาวเนาะ
อืม น่ะโอ้สุดยอด นั่น พู้นน่ะ อืม สุดยอดเลย อ๋อ นี่ก็จะไปกินข้าวคือกันเลยหิวข้าวละ
ครับเดี๋ยวให้ผมไปนะครับแชร์ผมเลยทุกคน
อืมอ่ะสุดยอดครับพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องปองปายสุขุสุขคนนะครับ นี่คือมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งว่าฮอดไซแล้วนะครับผม ถึงไหนแล้วนะครับ ขอบคุณพี่น้องปองปายนะครับถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเบิดมื้อละพี่น้อง พี่น้องก็เบิ่งในเด้อเบิ่งในเด้อเบิ่งในเด้อนะครับ สุดยอดมากครับ ยอดครับ สุดยอด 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 ถูกหวยรวยเบอร์นะพี่น้องมืออื่นเลขออกมืออื่นนะครับ เลขออกมืออื่นนะครับเลขออกพรุ่งนี้นะครับ หน้าต่าง คุณพี่น้องหน้าต่างหน้าต่างใหม่ครับนี่พุ่น สุดยอดประตูใหม่ ประตูเก่าหน้าต่างใหม่หน้าต่างเก่า โอ้โหมีฮอตไวไฟนะ พุ่นน่ะ มีฮอตไวไฟมีฮอตไวไฟพุ่นน่ะ เอ ไอ เอส พุ่นน่ะ จ่ายเขาบ่บุนี่ เอ้า มีฮอตไวไฟ ขอบคุณครับพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ